สวัสดีค่ะทุกคน ถ้ากี้ทำเสียงเงียบๆแบบนี้นะคะ แสดงว่ากี้อยู่ในจุดที่เราใช้เสียงดังมากไม่ได้นะคะ วันนี้กี้ดีใจมากเลยนะคะ ที่ได้ เข้ามาในวัดที่ ไม่ควรที่ไม่ควรที่จะมาในเวลานี้นะ หมายความว่าไงรู้ไหม หมายความว่ามันควรจะมาที่นี่ตั้งนานมากแล้วนะคะ แต่ด้วยความที่แบบมัวลีลาไงนะทำ มันมีเรื่องมันมีหลาย ๆ สถานที่ที่เราต้องไปทำมากมายนะคะ แล้วก็แต่ละที่เนี่ยกว่าจะจบไปแต่ละอันแต่ละอันมันใช้เวลานะคะ กี้ก็นั่งมองวัดเนี้ย จากฝั่งเกาะเมืองนะคะ ตลอดแหละ แล้วก็ตั้งใจว่าวันหนึ่งจะต้องได้เข้ามา แล้วก็วันนี้ก็ได้มาแล้วนะคะ แต่ว่ามาซะเย็นเลยนะคะทุกคน ภายในวัดเงียบมาก ร่มรื่น มีต้นหมากรากไม้นะคะ เท่าที่กี้ดูด้วยสายตาเนี่ย มันบ่งบอกให้รู้ว่าวัดเนี้ย ได้รับการพัฒนาอยู่ตลอดนะคะ สิ่งปลูกสร้างต่างๆที่อยู่ในนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิหารหลังงามด้านหน้า มีลวดลายปูนปั้นนะคะ ตรงตรงหน้าบัน ตรงช่อฟ้า ด้านบนนะคะ หน้าจั่วของเขาอ่ะเขาเรียกหน้าบันเห็นไหมคะ หน้าบันตรงนั้นเห็นไหมทุกคนเห็นไหม เดี๋ยวเดี๋ยวกี้จะพาไปดูนะ เอาเอาทีละส่วนไปก่อนนะคะ มันจะมีวิหารนะคะ แล้วก็มีในส่วนของ ลักษณะของกำแพงเก่านะคะ อ้อ บอกไปหรือยังว่ากี้อยู่ที่ไหน วัดบางกระจะนะคะ วัดบางกระจะ วัดบางกระจะอยู่นอกเกาะเมืองนะคะ เป็นจุดที่อยู่ ตรงข้ามกับวัดพนัญเชิงอะ ถ้ายืนวัดเนี้ยมองไปฝั่งตรงข้ามจะเห็นวัดพนัญเชิง มองไปทางด้านซ้ายมือจะเห็นป้อมเพชร ป้อมเพชรคือเกาะเมืองถูกไหมคะ หลักการเดียวกัน เรายืนอยู่ที่ป้อมเพชร เรามองไปทางด้านซ้ายมือก็เห็นวัดพนัญเชิง มองทางด้านขวาเห็นวัดบางกระจะ วัดนี้อยู่ใกล้กับวัดนางกุยนะคะ นางกุยอยู่ถัดไปจากนี่ เนี่ยค่ะ เลย เลยแนวบ้านนี้ไปเนี่ยนะคะ เพราะว่าเวลาเราเข้าจากปาก ปากทางใช่ไหม เราตรงเข้ามาเนี่ย เลี้ยวซ้ายจะเป็นนางกุย เลี้ยวขวาก็เป็นบางกระจะนะคะ แต่ว่าวันนี้กี้เข้าตรงซอยเล็กนะคะ ก็เลยมาเข้าตรงบริเวณวัดบางกระจะเลย เข้าไปก็จอดรถด้านหน้านะคะ แล้วก็กี้ก็เดินดูในบริเวณรอบๆหมดแล้วนะคะ มันไม่มีคนเลยอะค่ะ เงียบมากเลยนะคะ ด้านหน้ามีวิหารนะคะ แล้วก็มีร่องรอยของตัว ผนังนะคะ น่าจะเป็นวิหารเก่านะคะ เพราะดูจากพระพุทธรูปที่เหลืออยู่ แล้วก็รวมไปถึงไอตัว ช่องลมลายมหวดเหลี่ยมนะคะ อยู่ตรงด้านนู้นนะคะ แล้วก็ไฮไลท์นะคะ ไฮไลท์ของที่วัดบางกระจะ หลายคนคงคิดในใจว่า เอ๊ะ ไฮไลท์ของที่นี่มันน่าจะเป็นอุโบสถ วิหารใช่ไหม หรือว่าพระพุทธรูปเก่าแก่สำคัญ จริงๆทุกอย่างที่พูดมาน่ะสวยหมดแหละนะคะ แต่ประเด็นสำคัญที่กี้มาในวันนี้ กี้ต้องการจะมาดูเจดีย์ประธานที่วัดบางกระจะแห่งนี้ ทุกคนดูเจดีย์อันนี้ให้ดีนะ เห็นไหมคะ กี้เก็บเป็นช็อตไปให้แล้วนะคะ แต่ว่า จริงๆกะว่าจะถ่ายเป็นสองแบบนะคะ เห็นหน้ากันด้วย แล้วก็เห็นด้านหน้าด้วยใช่ไหมคะ ทำไปทำมาไม่เอาดีกว่านะคะ อยากพูดคุยนะคะ มันอยาก มันอยากบอกข้อมูลอะนะคะ อันนี้เป็นเจดีย์ทรงล้านนา นะ ทรงล้านนา หลายคนที่ไปวัดทางเหนือคงรู้ว่าทรงล้านนาเป็นยังไงนึกภาพออกไหม อย่างวัดธาตุหริภุญชัย พระธาตุดอยสุเทพใช่ไหมที่เป็นเจดีย์สไตล์อย่างนั้นน่ะเนี่ยค่ะทุกคน ทุกคนสังเกตไหมว่าเจดีย์ที่เนี่ย มันเป็นเจดีย์ทรงล้านนาที่ยังคงอยู่ที่กรุงศรีอยุธยาของเราหรือปัจจุบันก็คือพระนครศรีอยุธยานั่นเองเห็นไหมคะ นี่ค่ะ มันสวยมากกี้พยายามจะหาจุดที่แบบว่า เห็นเจดีย์หน้ากี้มืดไม่ต้องสนใจนะคะทุกคนเห็นเจดีย์ไหมนี่ไล่ดูจากข้างล่างขึ้นไปอันนี้คือฐานนะคะอันนี้คือทางวัดเนี่ยเขามีการยกยกฐานและก็เทปูนนะคะอันนี้ไม่เกี่ยวกับตัวเจดีย์นะอันนี้คือฐานฐานของตัวตัวพื้นพื้นวัด ไอตัวสีขาวๆเนี่ยคือฐานปัด เห็นไหมคะฐานปัดขึ้นไปเรื่อยๆเห็นไหมคะก็จะเป็นรูปแบบของตัวองค์ระฆัง นะคะจริงๆเราจะเรียกว่ามันองค์องค์ระฆังก็ไม่น่าจะใช่นะ เอาเป็นว่าตัว ตัวส่วนกลางของระฆังอะไอตัวส่วนกลางของเจดีย์เห็นไหมคะมันจะไม่ใช่ระฆังอะเห็นปะนึกภาพออกไหมเอออย่างเงี้ยแล้วก็ขึ้นไปจนสุดตรงนั้นเลยนะคะเนี่ยรูปแบบอย่างเงี้ยมันเป็นรูปแบบเดียวกันกับเจดีย์ทางเหนือนะคะกี้ว่ามันก็คล้ายๆกับเจดีย์ที่พระธาตุหริภุญชัยที่กี้เคยไปมาสไตล์อย่างเงี้ยแหละนะคะแต่อาจจะไม่เหมือนกริปซะทีเดียวนะคะแต่ว่า ลักษณะมันประมาณนั้นนะคะแล้วก็ข้อมูลก็ระบุชัดเจนว่าอันนี้เป็นเจดีย์ทรงล้านนาแน่นอนนะคะที่ยังคงอยู่ที่วัดบางกระจะแห่งนี้เห็นไหมคะ สวยไหม สวยมากค่ะทุกคนนะคะแล้วก็ตัวอุโบสถเนี่ยเขาบอกว่าสร้างใหม่นะคะมีบูรณะใหม่ เพราะว่ามันก็ใหม่กริบเลยจริงๆนะคะทุกคนเห็นไหมคะนี่หลังเล็กๆนะคะข้างในเข้าไปไม่ได้แล้วล่ะนะคะเพราะมันเย็นมากแล้วถ้าเกิดเราจะไปขอ พระท่านนะคะหรือว่าลุงมัคคทายกก็เกรงใจแกนะคะเดี๋ยวจะเข้าไปดูเงี้ยเพราะกี้มาคนเดียวนึกภาพออกไหมเออ แล้วก็ตัวเสมาอ่ะนี่ใบเสมา นี่เห็นไหม ทุกคนไม่ต้องแปลกใจนะว่าในเมื่อมันเป็นวัดอยุธยาใช่ป่ะทำไมเสมาถึงได้เป็นแบบนี้จริงๆวัดบางกระจะเนี่ย เอ่อเขาบอกว่ามันมีในช่วงช่วงช่วงอยุธยาที่เราเริ่มมีมีมีทำศึกกับทางทางพม่า คือพม่าเนี่ยมันอยู่มันมาตั้งเดี๋ยวนะ พม่าอยู่ตั้งทัพอยู่ที่วัดบางกระจะแห่งนี้นะคะตั้งอยู่ตรงนี้เลยที่วัดนี่แหละต่อสู้กับทหารของกรุงศรีอยุธยาเราทางฝั่งป้อมเพชรนึกภาพออกไหมเพราะนั้นวัดนี้มันต้องถูกทำลายอยู่แล้วแหละนะคะดังนั้นตัวอุโบสถก็มีการสร้างใหม่นะคะแล้วก็ตัวเสมาเองก็เหมือนกันมันก็มีการแบบ บูรณะซ่อมแซมนะคะจนสวยงามแบบนี้สังเกตดูว่าถ้าเป็นบางวัดเนี่ยไอตัวใบไอตัวตัวฐานเสมามันจะไม่เป็นดอกๆแบบนี้มันจะเป็นเรียบๆไปเลยถ้าเป็นอยุธยาต้นๆมันก็จะเป็นแบบเหมือนวัดพุทธไทยวัดพระศรีสรรเพชญอะไรพวกนี้แบบใหญ่ๆแล้วก็เป็นเป็นหินเป็นเขาเรียกเป็นหินชนวนคู่ถูกไหมแต่เนี้ยมันเป็นใบเดียวอืมข้อมูลเขาก็บอกอยู่ว่าสร้างใหม่นะคะแล้วก็ด้านในประดิษฐานพุทธรูป เขาบอกว่าข้างในเนี่ยเป็นพุทธรูปที่รูปทรงจะคล้ายๆพระพุทธชินราช กุ๊กกี้ไม่เห็นด้วยตาเนาะก็ก็ก็พูดไปตามข้อมูลแล้วกันนะคะ แล้วก็ในบริเวณวัดเนี่ยทุกคนจะสังเกตว่ามันมีร่องรอยของตัวอิฐเก่าๆอยู่นะคะเห็นไหมคะโดยรอบ นะคะ บ่งบอกให้รู้ว่าอันนี้มันเป็นวัดตั้งแต่สมัยอยุธยาแน่นอนนะคะเขาบอกว่าตั้งแต่สร้างตอนปีอะไรนะ สองพันสอง สองพันสองถูกไหมเออสองพันสอง มีองค์มีโอ่ง มี เรือต่างๆมากมายนะคะ จุดนี้แหละที่กี้บอกว่ามันเป็นพระพุทธรูปนะคะ ที่คาดการณ์ว่ามันเป็นวัดพระพุทธรูปเก่า ที่อยู่มาแต่เดิมเนี่ยเรียงอยู่ตรงนี้สามองค์ อยู่ทางด้านทิศเหนือของตัวเจดีย์ ทรงล้านนาอันนี้นะคะ ต้นไม้มันเยอะไปหน่อยนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราดูเนี่ยมันก็จะมีต้นไม้บังอยู่ตลอด นะคะ แต่กี้มองว่ามันก็สวยดี เพราะถ้าเดินร้อนๆก็คงจะ ร้อนหัวหัวบานเลยเหมือนกัน <laughs> อากาศมันร้อนนี่ค่ะเนี่ยพระพุทธรูปเห็นไหมคะ อยู่ตรงนี้สามองค์นะคะ เห็นไหมสามองค์หนึ่งสองสาม จริงๆมันมีตรงนี้อีกเนี่ยเรียงรายอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นแนวของผนังนะคะ ผนังคาดว่าน่าจะเป็นอุโบสถเป็นวิหารแหละนะคะ ที่ยังคงเหลืออยู่ทุกคนเห็นไหมช่องลมมันจะคล้ายๆที่วัดอะไรหรือว่าพวกวัดธรรมิกราชวัดชัย มหาธาตุอะไรประมาณนี้เนี่ยเขาเรียกทรงมหดเหลี่ยมนะคะ ประมาณนี้ ทางด้านนู้นไม่มีอะไรนะคะ มันจะเป็นอนุสาวรีย์ของญาติโยมที่เขา เอ่อเก็บอัฐิไว้ในนี้นะคะ ส่วนอันนี้คือตัววิหารทางด้านหน้านะคะ วิหารทางด้านหน้านะคะ ทุกคนคะกี้เห็นน้องหมากี้เดินหลบทางนู้นดีกว่า กี้ไม่รู้ว่าน้องหมามันจะกัดหรือเปล่านะคะ แต่จริงๆในวัดมีหมาไม่น่าจะกัดเนาะ เนี่ย เนี่ยค่ะทุกคน กี้เดินมาอีกฝั่งนึงนะคะ ทุกคนเห็นไหม นั่นคืออุโบสถหลังน้อยนะคะ และนี่คือฐานของเจดีย์ที่กี้บอกว่าเป็นเจดีย์ทรงล้านนา เห็นไหม เนี่ยค่ะ สวยมากเลยอะ งามขนาด เห็นไหมคะ สวยมากนะคะ สายถ่ายภาพนี่ไม่ควรพลาดนะคะ ควรมานะคะ แล้วก็อันนี้เป็นตัววิหารที่อยู่ทางด้านหน้า พอเข้าซุ้มประตูมา ทุกคนซุ้มประตูอะเหมือนซุ้มประตูที่เราไป เอ่อ พวกวัดอะไรนะ วัดอะไรนะ แม่นางปลื้ม เออประมาณอย่างเงี้ยแหละนะคะ แล้วก็พอเข้ามาก็จะเจอเป็นวิหารหลังนี้ แต่ว่าวิหารหลังเนี้ยก็บูรณะแน่นอนอยู่แล้วนะคะ แน่นอนอยู่แล้วนะคะ และทางด้านข้างก็จะมีเป็นการปั้นอะไรต่างๆนานาตรงนี้ค่ะทุกคน เออ เนี่ยด้านเนี้ยจะมีช้าง มีเขาพระสุเมรุ มีสัตว์ในตำนานนู่นนี่นั่นนะคะ เออ ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ แล้วก็ทางด้านในที่เข้าไปแล้วนะคะ ประดิษฐานหลวงพ่อขาวนะคะ อยู่ด้านใน ขอให้คุณพระคุ้มครองทุกคนนะคะ กี้เข้าไปขอพรท่านมาแล้วนะคะ กี้จะขออนุญาตไม่เข้าไปพูดคุยด้านใน เพราะว่าเนื่องจากว่าถ้ามีคนเข้าไปกราบสักการะหลวงพ่อท่านเนี่ย เราจะไปรบกวนเขา แต่กี้เก็บช็อตไปให้แล้ว ทุกคนคะ อีกไฮไลท์หนึ่งนะคะ สิ่งหนึ่งที่กี้แปลกใจคือทำไมวัดบางกระจะ ถึงได้มีพระพุทธรูปแบบนี้ เห็นไหมคะ พระพุทธรูปนี้เขาเรียกว่าพระพุทธรูปปางปฐมเทศนา เห็นไหมคะ องค์นู้นก็เหมือนกัน เห็นไหมคะ ปางปฐมเทศนา ซึ่งปกติเราจะไม่ค่อยเห็นในอยุธยา มันเป็นปางของพุทธเจ้าที่ อยู่ในยุคแรกๆนะคะ หลังจาก ยุคคันธระเราเริ่มมีการสร้างพุทธรูปแทนองค์พุทธเจ้าถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยปางปฐมเทศนาแบบนี้มันจะอยู่ในช่วงยุคแรกๆไม่ค่อยได้อยู่ในอยุธยาเรา ในอยุธยาเนี่ยจะมีพระพุทธรูปที่เป็นปางปฐมเทศนาเนี่ยนะคะ อยู่ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเจ้าสามพระยาองค์ขาวๆใหญ่ๆนะคะอยู่ทางชั้นล่างแต่ปัจจุบันนี้ไม่รู้ไปอยู่ที่ไหนแล้วนะคะเพราะพิพิธภัณฑ์บูรณะกี้ก็ยังไม่ได้เข้าไปอีกเลยนะคะแต่รู้แต่ว่าในหมวดของเครื่องทองอ่ะว้ายตกใจ <laughs> ตก น้องน้องหมาสีดำวิ่งมาไม่ให้ซุ้มไม่เสียงตกใจบอกแล้วอันนี้เรียวสุดๆนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนะเมื่อกี้กี้พูดถึงไหนแล้วเนี่ยอ๋อมันจะอยู่ในพิพิธภัณฑ์นะคะแล้วถ้าเกิดอยากจะเห็นปางปฐมเทศนา ที่มีแน่ๆเลยคืออยู่ที่พระปฐมเจดีย์วัดนครปฐมอะนครปฐมเจดีย์จะมีปางปฐมเทศนาอยู่แต่อันเนี้ยน่าจะเป็นการจำลองสร้างขึ้นมาใหม่นะคะเพราะเมื่อกี้กี้ไปวัดเชิงมา วัดเชิงก็มีการทำพุทธรูปปางปฐมเทศนาแต่อันนี้ดูเก่ากว่า คาดว่าอันนี้เขาน่าจะสร้างมานานแล้วนะคะหรือว่าด้วยสีสันเป็นแบบนี้ อะไรอย่างนี้หรือเปล่าก็เลยอยู่กลางแจ้งด้วยหรือเปล่าเลยเลยเก่าเร็วหรือเปล่าเราไม่แน่ใจเพราะกี้อันนี้กี้ไม่รู้จริงๆนะว่า ปางปฐมเทศนาองค์นี้กับองค์เนี้ยเขาสร้างมานานแค่ไหนแล้วไม่รู้ก็คือบอกไม่รู้นะคะเพราะว่าเห็นก็เลยเอะใจว่าเฮ้ยสวยจังเลยนะคะปางนี้สวยมาก ส่วนใหญ่จะองค์ใหญ่ด้วยอ๋อทุกคนอีกที่หนึ่งคือที่วัดหน้าพระเมรุ เออแต่ไม่ใช่สีขาว พระคันธาราชที่อยู่ในวิหารน้อยอันนั้นน่ะเขาบอกแต่เดิมเป็นปางปฐมเทศนาบูรณะไปบูรณะมากลายเป็นนั่งท่านั้นไปนะคะเพราะจริงๆปางปฐมเทศนาจะต้องนั่งท่านี้ นี่นั่งท่านี้ เขาเรียกพุทธลักษณะต้องประมาณนี้นะคะถ้าจะเอาให้ชัวร์ๆก็ที่วัดพระปฐมเจดีย์อันนั้นน่ะแน่นอน แล้วก็อีกอันหนึ่งที่เป็นไฮไลท์จริงๆจะเรียกว่าไฮไลท์ไหม สำหรับกี้ไฮไลท์หมดเลยนะคะเพราะรู้สึกสวยสวยงามมากกับที่วัดแห่งนี้นะคะทุกคนคะอันนี้คือพุทธเจ้า อันนี้คือพุทธเจ้าเห็นไหมคะ คนที่อยู่ในศาสนาพุทธจะรู้ว่าหลังจากที่พระนางศรีมหามายาเนี่ยคลอดเอ่อประสูติเจ้าชายสิทธัตถะแล้วใช่ไหมพระองค์ทรงเดินได้เจ็ดก้าวเห็นไหมจะมีดอกบัวไล่มาอันนั้นคือพระนางศรีมหามายาพิมพาอยู่ตรงนั้นเห็นไหมคะเนี่ย เห็นไหมคะตรงนี้ใช่ไหมอ่าแล้วก็มีดอกบัวไล่มาเจ็ดก้าวและอันนี้คือ เจ้าชายสิทธัตถะ หรือว่าพระบรมศาสดาของเราในอนาคตนะคะนั่นเองนะคะประมาณนี้ไม่ใช่ในอนาคตข้างหน้านะหมายถึงว่าตอนนี้ตอนเด็กใช่ไหมคะแล้วอันเนี้ยก็เดี๋ยวโตไปก็เป็นเจ้าชายสิทธัตถะแล้วก็เป็นพระพุทธเจ้าที่พวกเราเอ่อ ที่พวกเราเอ่อนับถือกันอยู่ทุกวันนี้นะคะอันนั้นแหละประมาณนี้อ่ะ เสียดายจังเลยอยากเข้าไปด้านในนะคะแต่ว่าเกรงใจนะคะกลัวว่าเดี๋ยวจะมีคนเข้ามาแล้วเดี๋ยวกี้เสียงดังข้างในเงียบมากนะคะข้างในประดิษฐานหลวงพ่อขาวอยู่ข้างใน สวยมากนะคะแล้วก็หน้าบงหน้าบันนี่โหงดงามอร่ามจิต ใครมาอยุธยานะคะทุกคนกี้อยากให้มาที่นี่นะคะมาเที่ยวที่วัดบางกระจะ ข้ามฝั่งมานะคะข้ามฝั่งมา ก็อาจจะไปยืน ยืนโอเอโอเออยู่แถววัดเชิงก่อนดูป้อมเพชรก่อนส่องส่องมาก่อนว่ามันอยู่ตรงไหนใช่ไหมคะจริงๆมาไม่ยากเลยนะคะถ้าเกิดว่ามาจากเกาะเมืองใช่ไหมคะเมื่อกี้กี้มาจากวัดเชิงกี้ก็วิ่งตรงมาข้ามสะพานที่จะมาเสนาใช่ป่ะแล้วก็มาที่นี่ อย่างที่บอกไปว่าวัดนางกุยกับวัด บางกระจะเนี่ยทางเข้าเดียวกันแหละนะคะ นางกุยเลี้ยวซ้ายบางกระจะเลี้ยวขวานะคะส่วนใครที่มาทางฝั่งวัดชัยวัฒนารามก็เลาะมาเรื่อยๆต้องผ่านวัดพุทธไทยใช่ไหมผ่านยอเซฟอะไรต่างๆนานาถึงจะมาถึงตรงนี้นะคะประมาณนี้อ่ะโอเค ประมาณนี้ค่ะ เอ่อก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะคะว่าวันนี้ข้อมูลที่พูดให้ทุกคนได้ฟังเนี่ยประมาณสิบกว่านาทีเนี่ย มันน้อยนิดมากนะคะคือกี้จะมาดูภาพเอ่อมาถ่ายภาพมาเก็บข้อมูลไว้ก่อนแล้วเดี๋ยววันหลังเราจะมาที่นี่กันอีกนะคะวันนี้ขอมาดู survey ดูก่อนนะคะแล้วก็รู้สึกว่าไม่ผิดหวังนะคะกับการที่มาที่วัดบางกระจะในครั้งนี้กี้คงไม่พาทุกคนเดินไปท่าน้ำนะคะเพราะว่าเริ่มมีคนมาอยู่ท่าน้ำกันเยอะเลยนะคะเกรงใจเขาด้วยนะคะเขาน่าจะมาขายของแล้วก็มีคนมานั่งอะไรกันเต็มเลยหน้าวัดอะนะคะประมาณนี้จริงๆถ้าเราเดินไปอะเราจะเห็นวัดเชิงอยู่ข้างหน้าตรงนี้คือแม่น้ำเจ้าพระยานะคะจริงๆแล้ววัดบางกระจะเนี่ยสมมติตอนนี้กี้ยืนตรงนี้ใช่ไหมกี้หันหน้าออกทางแม่น้ำถูกไหมคะ ขวามือเราเนี่ยก็คือเจ้าพระยาเพราะฝั่งตรงข้ามเป็นวัดเชิงถูกปะก็คือเจ้าพระยาที่วิ่งเข้ากรุงเทพไงแต่ถ้าผ่านออกไปทางซ้ายก็คือ เอ่อเจ้าพระยาที่อ้อมไปทางวัดชัยที่เขาเรียกว่าเจ้าพระยาฝั่งตะวันตกนึกภาพใช่ป่ะแต่ส่วนวัดพนัญเชิงอ่ะถ้าเกิดเราไปยืนที่วัดอ่ะเราไปยืนที่วัดอ่ะทางฝั่งขวามือมันจะเป็นป่าสักที่อ้อมไปทางตะวันออกของเกาะเมืองอยุธยางงไหมไม่งงหรอกนะคะไม่งงนะคะอ่ะโอเคค่ะทุกคน ลาไปแต่เพียงเท่านี้ค่ะนะคะที่วัดบางกระจะนะคะทุกคนอันนี้คือพระพุทธเสวตมงคล นะคะ อันนี้ก็น่าจะเป็นชื่อพระพุทธรูปที่นี่นะคะพระพุทธเสวตมงคลหรือว่าหลวงพ่อขาวที่อยู่ทางด้านในนะคะทุกคน วัดบางกระจะค่ะทุกคนสวัสดีค่ะเราเจอกันในตอนต่อไปค่ะ